วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับ ฮวงจุ้ยธุรกิจที่มีอาคารในลักษณะเป็นฮวงจุ้ยระบบเปิดนะครับ เพราะในศาสตร์ฮวงจุ้ยปัญจธาตุจะมีการแบ่ง ระบบในการจัดฮวงจุ้ยอยู่สองระบบครับ จะมีทั้งฮวงจุ้ยระบบปิดและฮวงจุ้ยระบบเปิด ซึ่งมีความแตกต่างกันนะครับ ฮวงจุ้ยระบบปิดก็จะเป็นตัวอาคารที่มีฝาผนังกั้น มีประตูมีหน้าต่าง สามารถกักเก็บพลังงานที่ไหลเข้าสู่ตัวอาคารได้ ซึ่งหลักการจัดฮวงจุ้ยระบบปิด ก็จะต้องใช้องศาการไหลเข้าของอากาศหรือพลังงานที่ไหลเข้าสู่ตัวอาคาร มาใช้คำนวณในการหาพลังงานต่างๆ เพื่อสร้างวงจรพลังงานและปรับสมดุลธาตุที่อยู่ภายในตัวอาคารนะครับ ส่วนอาคารที่เป็นฮวงจุ้ยระบบเปิด ก็จะเป็นตัวอาคารที่ไม่มีฝาผนังกั้น ไม่มีประตู ไม่มีหน้าต่าง หรืออาจจะมีฝาผนังแค่สามด้าน โดยด้านหน้าเปิดโล่งให้อากาศถ่ายเทเข้าอยู่เสมอ ซึ่งเราจะเห็นได้ก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านข้าวต้ม หรือร้านหมูกระทะ ที่จะเป็นลักษณะฮวงจุ้ยระบบเปิดนะครับ วันนี้ผมจะขอยกตัวอย่างการปรับฮวงจุ้ยร้านสเต็กลุงหยิก ที่เป็นธุรกิจที่มีตัวอาคารที่อยู่ในลักษณะฮวงจุ้ยระบบเปิด อีกทั้งตั้งอยู่บนทางสามแพร่งที่วิ่งตรงเข้าสู่ร้าน แต่กลับส่งผลที่ดีจนทำให้ธุรกิจเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ก่อนที่เราจะเข้าไปวิเคราะห์ฮวงจุ้ยร้านสเต็กลุงหยิก เราจะต้องมาเรียนรู้วิธีการดึงพลังงานจากทิศต่างๆ เพื่อมากระตุ้นพลังงานที่อยู่ภายในตัวอาคารที่เป็นฮวงจุ้ยระบบเปิดของเราก่อนนะครับ จากรูปที่ผมนำมาให้ท่านดูนี้เป็นแผนผังโทนสีและธาตุที่ใช้ในการดึงดูดพลังงานที่อยู่ในทิศทางต่างๆ ซึ่งแผนผังนี้ท่านสามารถใช้ได้เฉพาะอาคารที่มีลักษณะเป็นฮวงจุ้ยระบบเปิดเท่านั้นนะครับ ท่านไม่สามารถนำไปใช้กับตัวอาคารที่เป็นฮวงจุ้ยระบบปิดนะครับ เพราะมีความแตกต่างกันเรื่องของหลักของพลังงานนะครับ วิธีการใช้แผนผังนี้ สมมุติว่าท่านมีตัวอาคารที่เป็นฮวงจุ้ยระบบเปิด ท่านก็นำแผนผังนี้ไปยืนกึ่งกลางตัวอาคาร และสมมุติว่าตัวอาคารของท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือ ซึ่งทิศเหนือเป็นทิศที่มีพลังงานของธาตุน้ำ ดังนั้นการที่จะดึงดูดพลังงานที่มาจากทิศเหนือ ท่านก็จะต้องทำโซนหน้าร้านของท่านให้เป็นธาตุไม้ ซึ่งเป็นโทนสีของสีเขียว เพื่อดึงดูดพลังงานที่มาจากทิศเหนือ เพื่อดึงพลังงานนั้นเข้ามาหล่อเลี้ยงในตัวอาคารของท่านนะครับ และสมมุติว่าพลังงานที่มาจากทิศตะวันออก ซึ่งเป็นธาตุไม้ ธาตุไม้ก็จะมาก่อเกิดธาตุไฟที่ตัวอาคารของท่าน สมมุติว่ามีกระแสพลังงานมาจากทางทิศตะวันออก ท่านก็สามารถทำป้ายหน้าร้าน ท่านก็ใช้โทนสีแดง สีชมพู หรือสีส้มในการทำป้ายร้าน ตกแต่งร้าน ซึ่งเป็นโทนสีของธาตุไฟ เพื่อดึงพลังงานที่มาจากทิศตะวันออก เข้ามาหล่อเลี้ยงภายในตัวอาคารของท่านนะครับ เพื่อให้ท่านเห็นภาพและเกิดความเข้าใจในหลักฮวงจุ้ยอาคารระบบเปิด วันนี้ผมจึงขอนำร้านสเต็กลุงหยิก แยกจรินทร์บางแสนมาเป็นกรณีศึกษานะครับสำหรับร้านสเต็กลุงหยิกเป็นร้านที่ค่อนข้างประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจนะครับที่สามารถสร้างแบรนด์ของตัวเองจนเป็นที่รู้จักเป็นร้านที่ขายดีมีคนมาต่อคิวตั้งแต่ร้านยังไม่เปิดมีทั้งรายการทีวีช่อง YouTube หรือเพจรีวิวอาหารต่างๆได้มาเยี่ยมชมและมารีวิวร้านนี้อยู่เป็นประจำนะครับ ซึ่งผมได้เคยให้คำแนะนำเกี่ยวกับร้านที่มีลักษณะที่เป็นฮวงจุ้ยระบบเปิดและมีชัยภูมิที่ตั้งรับทางสามแพร่ง เมื่อประมาณสองปีที่แล้วจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ด้วยหลักฮวงจุ้ยปัญจธาตุนะครับ จากรูปที่ผมใช้โปรแกรม Google Earth มองลงมาจากดาวเทียมนะครับท่านก็จะเห็นว่า location ของร้านสเต็กลุงหยิกตั้งรับทางสามแพร่งอยู่พอดีแล้วก็จะเป็นตำแหน่งที่มีถนนสามสายวิ่งมารวมกันอยู่ตรงนั้นพอดีครับ ซึ่งกระแสพลังงานที่ไหลมาตามถนนทั้งสามสายนี้ ก็จะมารวมตัวกันที่จุดรวมพลังงานที่หน้าร้านสเต็กลุงหยิกพอดีนะครับ ซึ่งท่านก็จะเห็นได้ว่า เมื่อรถวิ่งตรงมาถึงหน้าร้านและโค้งเลี้ยวขวาตรงหน้าร้านสเต็กลุงหยิก ก็จะเกิดการเหวี่ยงตัวของพลังงาน ทำให้พลังงานที่อยู่ในตำแหน่งที่พลังงานไหลมารวมกัน พุ่งตรงเข้าสู่ร้านลุงหยิกเปรียบเสมือนกับปลาที่ไหลเข้าสู่ไซดักปลานะครับซึ่งท่านก็จะเห็นได้ว่าขณะที่รถเลี้ยวนี้พลังงานที่มาจากทิศตะวันออกซึ่งเป็นทิศของธาตุไม้วิ่งตรงมาเรื่อยๆ พอมาเจอกับกระแสพลังงานที่มาจาก ถนนที่พุ่งตรงเข้าร้านลุงหยิกและเลี้ยวขวา แรงเบี่ยงของพลังงานนี้จึงทำให้พลังงานของธาตุไม้ได้เบนตัวเข้าสู่หน้าร้านลุงหยิก พอดีนะครับ แรงเหวี่ยงของกระแสพลังงานขณะที่รถเลี้ยวอยู่หน้าร้านก็จะทำให้พลังงานธาตุไม้ที่มาจากทิศตะวันออกเบี่ยงกระแส เลี้ยวเข้าสู่ภายในตัวร้านทันทีนะครับซึ่งกระแสธาตุไม้จากที่ผมเคยอธิบายไว้แล้วว่าธาตุไม้ก็จะมาก่อเกิดธาตุไฟภายในตัวอาคารแต่ท่านก็จะเห็นได้ว่า ร้านสเต็กลุงหยิกใช้โทนสีส้มในการตกแต่งร้านซึ่งเป็นโทนสีของธาตุไฟซึ่งจะรับกับพลังงานที่มาจากธาตุไม้พอดีนะครับ จึงทำให้ตำแหน่งที่ตั้งของร้านลุงหยิกและกระแสพลังงานที่ไหลเข้าร้านจึงนำพาความเจริญเข้ามาสู่ร้านสเต็กลุงหยิกที่ตั้งอยู่บริเวณทางสามแพร่งนี้นะครับ จากชัยภูมิ ที่รับทางสามแพร่งและเป็นจุดรวมของพลังงาน และการใช้โทนสีของร้านที่ทำให้ร้านสเต็กลุงหยิก มีความเจริญรุ่งเรืองขึ้น จนทำให้ร้านสเต็กลุงหยิกกลายเป็นแลนด์มาร์คของหาดบางแสนที่หลายๆท่านที่มาเที่ยวหาดบางแสนจะมาแวะชิมถ่ายรูปและเช็คอินกันนะครับ และเมื่อปริมาณลูกค้าที่ค่อนข้างเพิ่มขึ้นอยู่ตลอดจึงทำให้ร้านสเต็กลุงหยิกได้เปิดขายแฟรนไชส์เพื่อขยายสาขาไปในจังหวัดต่างๆเพื่อรองรับความต้องการของลูกค้าในหลายๆที่นะครับและเมื่อเปิดขายแฟรนไชส์ก็มีกระแสตอบรับค่อนข้างดี ส่วนร้านสเต็กลุงหยิกที่แยกจรินทร์หาดบางแสนที่มีลูกค้าค่อนข้างหนาแน่นอยู่ทุกวันก็เลยหา location เพื่อทำสาขาสองของหาดบางแสนมานะครับเพื่อรองรับและอำนวยความสะดวกให้แก่ลูกค้านะครับซึ่งสาขาสองก็จะอยู่ห่างจากร้านแรกไปประมาณสี่ร้อยเมตรครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายหลักการจัดฮวงจุ้ย ร้านสเต็กลุงหยิกสาขาสองให้ฟังด้วยหลักฮวงจุ้ยปัญจธาตุนะครับ สำหรับร้านสเต็กลุงหยิกสาขาสองก็จะเป็นตัวอาคารที่มีฮวงจุ้ยระบบเปิดเหมือนกับสาขาแรกนะครับแต่การจัดฮวงจุ้ยที่สาขาสองก็จะแตกต่างกับสาขาแรกเพราะว่ากระแสพลังงานจะแตกต่างกันครับเพราะที่สาขาแรกจะมีจุดรวมของพลังงานที่อยู่หน้าร้านซึ่งส่งผลดีต่อร้านสเต็กลุงหยิกสาขาแรกนะครับส่วนที่สาขาสองหลักการจัดก็จะแตกต่างกันกับสาขาแรกก็คืออันดับที่หนึ่งเราจะต้องดูกระแสพลังงานก่อนนะครับว่ามีกระแสพลังงานมาจากทิศทางใดบ้าง ซึ่งกระแสพลังงานที่ว่านี้ก็ไม่ใช่กระแสพลังงานที่ไหลมาตามถนนเหมือนกับสาขาแรกนะครับ จะเป็นกระแสพลังงานที่มาจากลม ซึ่งหลังจากผมไปตรวจดูสถานที่จริงแล้วก็จะเห็นได้ว่าซอยที่อยู่ตรงข้ามร้าน จะมีช่องลมซึ่งลมได้พัดเข้าสู่บริเวณด้านข้างร้านอยู่ตลอดเวลา แล้วก็จะมีลมที่พัดมาจากทิศใต้เข้าสู่โซนหน้าร้าน อยู่ตลอดนะครับ ซึ่งเราก็จะต้องนำกระแสพลังงานทั้งสองส่วนนี้แหละครับมาใช้ในการสร้างวงจรพลังงาน ในการปรับฮวงจุ้ยของร้านสเต็กลุงหยิกสาขาสองครับ โดยหลักการท่านก็จะต้องไปยืนอยู่หน้าร้านและวัดองศาของตัวอาคาร เพื่อท่านจะได้ทราบว่า ตำแหน่งไหนของตัวอาคาร อยู่ในทิศทางใดบ้าง และเมื่อวัดองศาได้เรียบร้อยแล้วซึ่งผมวัดได้สามร้อยยี่สิบหกองศา ผมก็ได้ทำการแบ่งร้านออกเป็นทั้งหมดแปดส่วนแปดทิศทางซึ่งจะเห็นได้ว่า ในส่วนที่มาจากทิศใต้ซึ่งเป็นทิศของธาตุไฟถ้าตามแผนผังพลังงานของฮวงจุ้ย ระบบเปิดก็จะเห็นได้ว่าพลังงานที่มาจากทิศใต้ที่มีพลังงานของธาตุไฟก็จะมาก่อเกิดธาตุดินของตัวอาคาร ซึ่งในหลักการนี้อาจจะมีหลายๆท่าน ที่อาจจะเคยได้ยินข้อมูลมาว่า เวลาทำธุรกิจให้ยืนหันหน้าเข้าหาธุรกิจ แล้วท่องจำไว้เลยว่าขวาไฟซ้ายน้ำ แต่เมื่อหลักพลังงานของศาสตร์ฮวงจุ้ยปัญจธาตุท่านก็จะเห็นได้ว่าตำแหน่งที่มาจากทิศใต้ที่เป็นธาตุไฟก็จะต้องการธาตุดินอยู่ในบริเวณที่กระแสพลังงานจากทิศใต้ที่เป็นธาตุไฟมากระทบนะครับ ซึ่งถ้าหากท่านไปตั้งตำแหน่งน้ำหรือตั้งน้ำพุไว้บริเวณด้านซ้ายของตัวอาคาร ก็จะทำให้พลังงานที่มาจากธาตุไฟก็มาปะทะ กับธาตุน้ำที่ท่านตั้งไว้พอดี ก็จะส่งผลร้ายต่อวงจรพลังงานของตัวอาคารของท่านทันทีครับ ฉะนั้น หลักท่องจำที่ท่านจะท่องอยู่เสมอว่าขวาไฟซ้ายน้ำก็จะใช้ไม่ได้นะครับสำหรับศาสตร์ฮวงจุ้ยปัญจธาตุ และเมื่อท่านทราบแล้วว่าโซนหน้าร้านบริเวณนี้ ต้องการธาตุดินเพื่อมาดึงดูดพลังงานจากธาตุไฟที่มาจากทิศใต้ ผมก็เลยลองสมมุติแบบมาว่าท่านอาจจะใช้ตัวหนังสือที่เป็นสีเหลืองที่เป็นโทนสีของธาตุดิน เพื่อมารับพลังงานที่มาจากทิศใต้ และในส่วนต่างๆของร้าน ตัวอย่างเช่น ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็นตำแหน่งที่ต้องการธาตุน้ำซึ่งจะมีโทนสีฟ้า สีน้ำเงิน และสีดำท่านก็อาจจะตั้งตำแหน่งน้ำจริงๆเอาไว้ หรือจะออกแบบป้ายที่มีพื้นหลังเป็นโทนสีฟ้า สีน้ำเงิน หรือสีดำในบริเวณนี้นะครับ หรือในตำแหน่งช่องที่สองเป็นตำแหน่งที่ต้องการธาตุไม้ ท่านก็อาจจะทำแผง ใบไม้ประดิษฐ์เอามาติดไว้บริเวณนี้เพื่อประดับร้าน หรืออาจจะใช้รูปภาพที่มีโทนสีเขียวติดตั้งอยู่บริเวณนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งหลาย ๆ ท่านอาจจะเข้าใจผิดว่าในโซนที่ต้องการธาตุไม้เราก็ไปซื้อกระถางต้นไม้จริง ๆ มาวางเลยสำหรับศาสตร์ฮวงจุ้ยปัญจธาตุการที่จะใช้ธาตุไม้ต้องใช้สิ่งที่เป็นประดิษฐ์เท่านั้นนะครับ การที่ใช้ต้นไม้ธรรมชาติมาตั้งเอาไว้จะไม่นับว่าเป็นธาตุไม้ครับ ต่อมาในตำแหน่งที่สามที่ต้องการธาตุทอง ท่านก็อาจจะทำแผงดอกไม้ประดิษฐ์ที่มีโทนสีขาว หรืออาจจะใช้ไว้บอร์ดให้ลูกค้ามาเซ็นชื่อ มาติดสติกเกอร์ หรือมาเซ็นคำอวยพรของร้านไว้บริเวณนั้นก็ได้นะครับ ซึ่งซึ่งสีขาว สีเงิน หรือสีทองก็จะนับเป็นธาตุทองครับ และต่อมาในโซนที่สำคัญนะครับ เป็นโซนที่เจ้าของธุรกิจจะต้องอยู่ตรงนั้นนานที่สุด ก็คือตำแหน่งเก็บเงินครับ หลังจากที่ผมได้ไปตรวจสอบภายในตัวอาคารแล้ว ก็จะเห็นได้ว่าบริเวณช่องเก็บเงิน ก็จะมีตะแกรงเหล็กที่รับลมที่มาจากซอยด้านตรงข้าม ซึ่งผมได้ให้คำแนะนำว่าในตำแหน่งนี้ควรจะเจาะตะแกรงเพิ่มเพื่อรับลมที่มาจากซอยตรงข้าม เพื่อเราจะได้นำกระแสพลังงานเข้ามาหล่อเลี้ยงภายในตำแหน่งเก็บเงินและตำแหน่งครัว ซึ่งเป็นส่วนสำคัญนะครับ ซึ่งท่านจะเห็นได้ว่าหลักการจัดฮวงจุ้ยระบบเปิด การอ่านกระแสพลังงาน การดึงพลังงานเข้ามาใช้ภายในตัวอาคาร การใช้โทนสีในตำแหน่งต่างๆ ในทิศทางต่างๆ เพื่อสร้างวงจรพลังงานที่ถูกหลัก จะทำให้มีพลังงานที่ดีเข้ามาหล่อเลี้ยงภายในตัวอาคารของเรานะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับฮวงจุ้ยระบบปิด เพราะว่าฮวงจุ้ยระบบปิดจะต้องนำองศาของตัวอาคารมาคำนวณทิศทางการไหลเข้าของอากาศ ซึ่งท่านไม่สามารถนำหลักการของตัวอาคารที่เป็นฮวงจุ้ยระบบเปิด มาใช้กับตัวอาคารที่เป็นฮวงจุ้ยระบบปิดได้นะครับ สำหรับธุรกิจที่มีตัวอาคารในลักษณะฮวงจุ้ยระบบเปิดที่ผมได้วิเคราะห์ให้ดู ทั้งวิธีการอ่านกระแสพลังงาน การดึงกระแสพลังงานเข้ามาภายในตัวอาคาร และการใช้ธาตุหรือใช้โทนสีต่างๆ เพื่อรับพลังงานที่มาจากทิศต่างๆ ผมหวังว่าท่านคงจะนำไปปรับปรุงฮวงจุ้ยธุรกิจของท่านได้นะครับ อย่างน้อยก็ขอให้ท่านมีพื้นฐานในการมองฮวงจุ้ยให้ออก ว่าฮวงจุ้ยธุรกิจของท่านเป็นลักษณะใดนะครับ เพราะว่าบางท่านถ้าได้เชิญสินแสมาตรวจสอบฮวงจุ้ย เวลาสินแสให้คำแนะนำไปแล้ว ท่านจะได้ทราบว่าตำแหน่งต่างๆ ที่สินแสให้ตั้งขึ้นมา มีผลอย่างไรกับธุรกิจของท่าน หรือให้ท่านเป็นผู้สังเกตดูด้วยนะครับว่าหลังจากทำตามที่สินแสได้บอกไปแล้ว จะส่งผลไปในทิศทางใดครับ นอกจากการปรับฮวงจุ้ยธุรกิจให้ถูกหลักแล้ว อีกส่วนหนึ่งที่ท่านไม่ควรมองข้ามก็คือฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยของเจ้าของธุรกิจ โดยเฉพาะห้องนอนครับ เพราะว่าในเวลากลางวันท่านอาจจะออกมาทำธุรกิจหรือไปสถานที่ต่างๆ แต่ก็ไม่ได้อยู่ในสถานที่นั้นนานเท่ากับห้องนอนของท่านนะครับ ซึ่งห้องนอนของเจ้าของธุรกิจที่จะต้องเข้าไปอยู่ในนั้นวันละ หกถึงแปด ชั่วโมง นอนตำแหน่งเดิมหันศีรษะไปทางเดิม ซึ่งถ้าห้องนอนของท่านมีพลังงานที่ดีเข้ามาหล่อเลี้ยง ท่านก็จะดูดซับพลังงานที่ดี ซึ่งจะส่งผลต่อธุรกิจของท่านนะครับ แต่ถ้าหากห้องนอนของท่านมีพลังงานที่ไม่ดีอยู่ ก็จะส่งผลที่ไม่ดีต่อธุรกิจของท่านนะครับ ส่วนร้านสเต็กลุงหยิก นอกจากจะมีชัยภูมิที่รับพลังงานที่ดี และมีโทนสีที่รับพลังงานที่ถูกหลักแล้ว การบริการ การใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพ รสชาติอาหาร ราคา และการทำโปรโมชั่นต่างๆ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ร้านสเต็กลุงหยิก มีความเจริญเติบโตทางด้านธุรกิจมากนะครับ ซึ่งผมเน้นย้ำอยู่เสมอว่าในการจัดฮวงจุ้ยแล้ว สำหรับพลังงานฮวงจุ้ยสามารถดึงดูดลูกค้าให้เข้ามา อุดหนุนธุรกิจของท่านได้นะครับ แต่ลูกค้าที่เข้ามาก็จะเป็นลูกค้าขาจร ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพและการบริการของท่านครับ ซึ่งถ้าหากธุรกิจของท่านใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพ ราคาไม่แพง มีบริการที่ดี ลูกค้าก็จะเกิดความประทับใจ และกลับมาอุดหนุนท่านต่อไปนะครับ